สำหรับคุณแม่ที่อยู่ในช่วงตั้งครรภ์การรับประทานอาหารของคุณแม่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ วันนี้ลิซ่าก็มีเมนูมาฝากนะคะ เป็นเมนูที่ไม่มีกลิ่นฉุนที่จะมากระตุ้นอาการแพ้ท้องของคุณแม่ได้ นั่นก็คือซุปมักกะโรนีค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเมนูวันนี้จะมีส่วนประกอบอะไรที่เป็นประโยชน์ และช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์บ้าง เนื้อหมูเป็นเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งที่ให้โปรตีน และมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของทารก แต่เมื่อตั้งท้องแล้ว ความต้องการของโปรตีนจึงเพิ่มมากขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ เพราะต้องนำโปรตีนไปใช้ในการสร้างเนื้อเยื่อของลูกน้อยในครรภ์ทำให้เมื่อทารกคลอดออกมาก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ หอมหัวใหญ่ อุดมไปด้วยแร่ธาตุมากมายนะคะ รวมถึงแคลเซียม ซึ่งนอกจากจะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันของทารกให้แข็งแรงแล้ว ยังมีส่วนช่วยลดการเกิดตะคริวให้คุณแม่ได้ด้วยค่ะ กรดโฟลิกในหอมใหญ่ยังช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติทางระบบประสาทส่วนกลางในทารกด้วยนะคะ แครอทมีวิตามิน A จะช่วยเสริมสร้างร่างกายคุณแม่ให้แข็งแรง ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย ช่วยบำรุงประสาท และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของลูกน้อยในครรภ์ให้แข็งแรงค่ะ มะเขือเทศ มีวิตามินซีสูง และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ดี ป้องกันโรคสมองเสื่อม และยังช่วยในการเจริญเติบโตของลูกน้อยค่ะ ขึ้นช่าย เป็นผักที่มีโพแทสเซียมสูง คุณแม่ที่ตั้งท้องบางคนอาจไม่สบายตัว โพแทสเซียมในผักจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายอาการเหล่านั้นไปได้ค่ะ และยังมีเกลือแร่ แคลเซียม และฟอสฟอรัสอยู่มาก จึงช่วยให้กระดูกและฟันของลูกแข็งแรง เกลือถือเป็นแร่ธาตุอีกชนิดที่ช่วยปรับสมดุลให้แก่ร่างกาย เพราะเกลือมีสารไอโอดีนที่ใช้ในการสร้างฮอร์โมนไทรอกซิน เพื่อช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของลูกน้อย และเน้นการเสริมสร้างอวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะระบบประสาทและสมอง ช่วยลดความเสี่ยงต่อการพิการทางสมองของลูกน้อย และป้องกันการคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ